มอบตัวแล้วนะครับสำหรับแก๊งเงินกู้ที่ไปทวงหนี้ผิดบ้านเอากาวไปหยอดกุญแจเขาแถมยังขโมยหม้อนึ่งขโมยเตาแก๊สของเขาไปอีกพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนอายุแค่ 17 ครับ จากกรณีแก๊งเงินกู้นอกระบบที่บุกไปทวงหนี้ที่บ้านในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ใช้กาวหยอดรูกุญแจเขียนข้อความประจานปีนเข้าบ้านเข้าไปไปยึดหม้อนึ่งถังแก๊สปิกนิกกระทะแล้วก็ไฟแช็กจุดแก๊สหลบหนีไปทั้งที่นี่ผิดบ้านนะครับไม่ใช่ลูกหนี้เขา วันนี้ครับชายในคลิปทั้งสองคนเป็นเยาวชนอายุแค่ 17 เข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.สันทรายที่เชียงใหม่แล้วตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์และร่วมกันบุกรุกเคหสถานรวมถึงร่วมกันทวงหนี้ที่เข้าข่ายข่มขู่หรือกระทำการอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่น ด้านผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะขโมยทรัพย์สินเอาไปขายหรือว่าจะยึดไปเป็นประกันขัดดอกนะแต่ที่ยึดไว้เพราะต้องการให้ลูกหนี้ติดต่อกลับมาเท่านั้นครับ